กราบสวัสดีสมาชิกทีเด็ดบอลยืนหนึ่งนะครับวันนี้มาอยู่กับผมประจำวันพุธที่ 7 สิงหาคมนะครับคู่แรกของวันนี้ก็จะเป็นการเปิดบ้านของทางสลาเวียปาร์คเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางแชงกิวลุสทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาเที่ยงคืนของคืนนี้ เราไปดูกันต่อทางด้านข้อมูลภายในลีกตอนนี้ทางสลาเวียปาร์คลงเล่นในลีกของตัวเองไปแล้ว3นัดมีชนะที่2นัดเสมอ1ตอนนี้ผลิตสกอร์ไปได้ที่5ประตูและยังไม่เสียประตูนะครับตอนนี้มี7แต้มอยู่อันดับที่2ของตาราง ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างแซงกิวลุสลงเล่นในลีกไปแล้ว2นัดมีชนะอยู่ที่1นัดและเสมออยู่ที่1นัดนะครับผลิตสกอร์ไปได้ที่3ประตูและเสียไปที่1ประตูตอนนี้มี4แต้มอยู่อันดับที่3นะครับ ส่วนทางผลงานที่เจอกันมามีเจอกันอยู่แค่1นัดนะครับผมก็เจอกันนัดล่าสุดนี่จะเป็นปี 2008 เลยนะครับจะเป็นทางสลาเวียปาร์คถล่มแชงกิวรูสไปถึง 0-7 ประตูนะครับผมนัดนั้นค่อนข้างหนักจริงๆนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางสลาเวียปาร์คกันต่อ 10 นัดล่าสุดตอนนี้มีชนะที่ 8 นัดเสมอ 2 และยังไม่แพ้เลยนะครับผลงานของทางสลาเวียปาร์คตอนนี้ค่อนข้างสวยเลยด้านการทำยอดก็ 10 นัดหลังสุดตอนนี้เสียยอดไปแค่ 3 นัดเท่านั้นนะครับผม ส่วนถ้าเราดูกันที่ 7 นัดหลังสุดตอนนี้มีเสียยอดไปแค่ 1 นัดเท่านั้นนะครับสำหรับทางสลาเวียปาร์คส่วนทางผลงาน over under ช่วงหลังๆนี้จะออก over ซะส่วนใหญ่นะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางแชงกิวลุสกันต่อ 10 นัดล่าสุดตอนนี้มีชนะที่ 7 นัดเสมอ 3 และยังไม่แพ้ทีมไหนเหมือนกันนะผม ผลงานของทางแชงกิวลุสก็ถือว่าค่อนข้างสวยสุดๆไปเลย 10 นัดหลังสุดตอนนี้เสียยอดไปแค่ 2 นัดนะครับสามารถทำยอดออกมาได้ถึง 8 นัดเลยนะผมผลงานก็ถือว่าค่อนข้างสวยเลยส่วนทางด้านผลงาน over under ของทางแชงกิวลุสก็ออกไปที่ over ซะส่วนใหญ่ เราไปดูกันต่อที่ rate ราคานะครับ rate ราคาตอนนี้โตให้ไปที่ทางสลาเวียปาร์คต่อให้แชงกิวลุสอยู่ที่ ครึ่งลูกนะครับ over under ตอนนี้อยู่ที่2ลูกควบถึง2ลูกครึ่งนะครับผม สำหรับผลงานของทั้งคู่ตอนนี้แล้วทางบอลยืนหนึ่ง ค่อนข้างมองไปที่ทางทีมรองมากกว่านะผมสำหรับตอนนี้ก็ให้ไปที่ทีมรองอย่างแชงกิวลุสใน rate ราคาที่โดนต่อให้อยู่ที่ครึ่งลูกสำหรับคู่ที่2ของวันนี้ที่ทางบอลยืนหนึ่งจะหยิบขึ้นมาพูดคุยก็จะเป็นศึกของทางยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับจะเป็นการเปิดบ้านของทาง FC โคเปนเฮเกน เปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางบันิกออสตราวา ทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาเที่ยงคืนของคืนนี้ เราไปดูกันต่อทางด้านข้อมูลภายในลีกตอนนี้ทางโคเปนเฮเกนลงเล่นในลีกของตัวเองไปแล้ว3นัดมีชนะที่2นัดเสมอ1ตีสกอร์ไปได้ที่6ประตูและเสียไปที่3ประตูตอนนี้มี7แต้มอยู่อันดับที่4ส่วนทางด้านบานิกออสตราวาลงเล่นในลีกของตัวเองไปแล้ว2นัดมีชนะที่1นัดและแพ้ที่1นัดตีสกอร์ไปได้ที่2ประตูและเสียไปที่2ประตูตอนนี้มี3แต้มอยู่อันดับที่12ของตารางนะครับ ส่วนผลงานที่เจอกันมายังไม่มีนะผมทั้ง2ทีมยังไม่เคยเจอกัน เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางโคเปนเฮเกนตอนนี้กันต่อ10นัดล่าสุดตอนนี้มีชนะที่7นัดเสมอ2และหลุดแพ้ไปแค่1นัดเท่านั้นนะครับผลงานของทางโคเปนเฮเกนตอนนี้ก็ ไม่แพ้ทีมไหนมาแล้วถึง8นัดติดต่อกันนะผม8นัดหลังสุดตอนนี้มีเสมอแค่2นัดเท่านั้นนะครับที่แย่ที่สุด ก็ด้านการทำยอดก็ถือว่าค่อนข้างสวยนะครับผมเราดูกันที่8นัดหลังสุดที่เขาไม่แพ้นี้มีเสียยอดไปแค่2นัดเท่านั้นนะครับ ผลงานของทางโคเปนเฮเกนตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสวยเลยส่วนด้านผลงาน over under ก็ออกไปที่ครึ่งๆอยู่เหมือนกันนะผม10นัดหลังสุดตอนนี้มี under อยู่5นัดและ over อยู่ที่5นัดนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานของทางทีมเยือนอย่างบานิกออสตราวากันต่อ10นัดล่าสุดตอนนี้มีชนะที่4นัด เสมอ1และแพ้ไปที่5นัดนะครับผลงานของทางทีมเยือนอย่างบานิก ออสตราวาถือว่าค่อนข้างไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะผมถ้าดูทั้ง10นัดนะแต่ว่า5นัดหลังสุดตอนนี้ผลงานค่อนข้างดีขึ้น5นัดหลังสุดตอนนี้มีชนะไปแล้วถึง4นัดเลยและตอนนี้ทางทีมเยือนอย่าง บานิกก็ไม่แพ้ทีมไหนมา3นัดติดแล้วเหมือนกันนะครับผมด้านการทำยอดช่วงหลังนี้ของทางบานิกก็ถือว่าทำยอดออกมาได้ดีขึ้นเหมือนกันนะครับ เราไปดูกันต่อที่ rate ราคานะผม rate ราคาโตให้ไปที่ FC โคเปนเฮเกนต่อให้ทางบานิกออสตราวาอยู่ที่1ลูก over under ตอนนี้อยู่ที่3ลูกนะครับสำหรับผลงาน ของทั้งคู่แล้วทางบอลยืนหนึ่งมองไปที่ทาง โคเปนเฮเกนมากกว่านะครับผมสำหรับคู่นี้โคเปนเฮเกนต่อให้1ลูกก็ถือว่า ต่อไม่ได้เยอะมากนะครับก็ให้ไปที่ทางโคเปนเฮเกนใน rate ราคาที่โคเปนเฮเกนต่อให้อยู่ที่1ลูกสำหรับคู่ที่3ของวันนี้ก็ยังอยู่กับศึกของทางยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก1คู่นะครับก็จะเป็นการเปิดบ้านของทางจากเกียวโลเนียนะผมเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางโบโดกริมทั้ง2ทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลา 01:45 น.ของคืนนี้ เราไปดูกันต่อทางด้านข้อมูลภายในลีกตอนนี้ทางจากเกียวโดเนียลงเล่นในลีกของตัวเองไปแล้ว3นัดมีชนะทั้ง3นัดเลยติดสกอร์ไปได้ที่7ประตูและเสียไปที่2ประตูตอนนี้มี9แต้มอยู่อันดับที่1ของตาราง ส่วนทางด้านโบโดกริมนะครับผมลงเล่นในลีกของตัวเองไปแล้ว18นัดมีชนะที่12นัดเสมอ4และแพ้ที่2นัดติดสกอร์ไปได้ที่41ประตูและเสียไปที่16ประตูตอนนี้มี40แต้มอยู่อันดับที่1ของลีกตัวเองเหมือนกันนะผม ส่วนผลงานเฮดทูเฮดที่เจอกันมาก็ยังไม่มีเช่นเคยนะครับทั้งสองทีมยังไม่เคยเจอกัน เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางเจกิรูเนียตอนนี้10นัดล่าสุดตอนนี้มีชนะที่8นัดเสมอ1และหลุดแพ้ไปแค่1นัดเท่านั้นนะครับผม ผลงานด้านการทำยอดของทางเจกิรูเนียก็ถือว่าค่อนข้างสวยเลยตอนนี้พวกเขาไม่เสียยอดมาแล้วถึง5นัดติดต่อกันนะครับ ส่วนผลงาน over under ช่วงหลังๆนี้จะออกไปที่ over ซะส่วนใหญ่นะครับผม เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางโบโดกริมกันต่อ10นัดล่าสุดตอนนี้มีชนะที่7นัดเสมอ2และหลุดแพ้ไปแค่1นัดเหมือนกันนะครับผมทางโบโดกิมก็ทำผลงานออกมาได้ค่อนข้างสวย แต่ว่าด้านการทำยอดของทางโบโดกิมถือว่าไม่ได้สวยขนาดนั้นนะครับ10นัดหลังสุดตอนนี้สามารถทำยอดออกมาได้แค่5นัดเท่านั้น ส่วนผลงาน over under ของทาง โบโดกิมก็จะออกไปที่ over ซะส่วนใหญ่สำหรับช่วงหลังๆนี้นะครับ เราไปดูกันต่อที่ rate ราคาโตให้ไปที่ทาง โบโดกริมต่อให้อยู่ที่ควบลูกนะครับผม over under ตอนนี้อยู่ที่2ลูกครึ่ง สำหรับผลงานตอนนี้แล้วก็ทางบอลยืนหนึ่งมองไปที่ทางโบโดกิมมากกว่านะผมสำหรับคู่นี้ก็ให้ไปที่ทางโบโดกิมใน rate ราคาที่โบโดกิมต่อให้อยู่ที่ควบลูก
ก็จบแล้วนะผมสำหรับผลงานในการวิเคราะห์ของผมในวันนี้นะผมทุกคนเห็นด้วยหรือเห็นต่างยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ให้ผมได้อ่านด้วยนะครับก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ